เปิดหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง ที่ครูให้เรียน คำคำหนึ่งยังคอยวนเวียน ทุกวัน เวลา สิ่งที่ครูได้บอกไว้ว่าพ่อสอนให้เรารู้ว่า คำว่าพอเพียง มีค่าเช่นไร สุขใจ ที่ได้มีของตัวเอง อย่าไปเกรงว่าด้อย กว่าใครเขา สุขใจ จะเกิดกับตัวของเรา ไม่มีคำว่าเศร้า และทุกข์ในใจ แค่อยู่อย่างพอเพียง ด้วยใจที่เพียงพอ ก็ไม่ต้องไปร้องขอจากผู้ใด ใช้สติที่มี เหตุผลและหัวใจ นำทางชีวิตไป อย่างรู้ทัน หากวันใดที่ใจอยากมี เกินคำว่าพอ กี่ชีวิตที่เดินยังคน ที่มองไม่เห็น ความโลภที่มีในจิตใจ ทำให้คนตายทั้งเป็นมีลมหายใจอยู่ อย่างทรมานอย่างไร จะต้องเดินไปอย่างไร ให้ใจที่ทุกข์นั้นเป็นสุขขึ้นมา อย่างไร ที่ไม่ต้องเสียน้ำตา ให้ชีวิตนี้มีค่าอีกครั้ง
ชื่อเด็กหญิงอมรดาสสุงเนินหนูชื่อเล่นชื่อระดาค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านหนองสลักใดค่ะ ได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ และได้เจอ สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ที่ยังไม่ได้เรียนรู้ได้เพื่อนใหม่ ๆ ด้วยค่ะ หนูจะนำความรู้ไปพัฒนาที่โรงเรียน และไปบอกพ่อกับแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพชรพนาพรจันทึกค่ะ หมู่ สิบสาม บ้านปางเก่าค่ะ ตำบลกุดน้อย ความรู้สึกที่ได้มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ก็คือดีใจค่ะ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของของโครงการนี้ไปสัมภาษณ์พี่ๆอาจารย์ทั้งหลายว่า สิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันถูกไหม ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามาถูกทาง ก็จะไปปรับเพิ่มเติมนะคะ ไม่ไม่ไม่ลดนะคะ แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปในเส้นทางนี้ค่ะ
เมื่อไรที่ใจพอเพียง ก็นำกายให้เพียงพอ อยู่อย่างพอประมาณ ไม่พึ่งใคร ก็เกิดภูมิคุ้มกัน เป็นความยั่งยืนเสมอไป ด้วยคำสอนของพ่อ แค่พอเพียง พอเพียงแล้วที่พอให้ ใจดวงนี้ ก็เพียงพอ